พื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างามงาม มาค่ะมาทานด้วยกันเพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างามงาม มาค่ะมาทานด้วยกันมาทานสุกี้ด้วยกันนะคะดูสิผักผักสวยๆค่ะทุกคนจ้า ผักสวยๆงามๆเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้านะคะทุกคนมีหมูนะคะมีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้า แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะทุกคนจ้า สวยงามมากเลยนะคะ เราจะกินซุกี้แบบสบายๆที่บ้านเนาะค่ะกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเยอะค่ะทุกคนอยากกินตอนไหนก็ทำกินได้เลยเนาะค่ะจะซื้อผักมาไว้ในตู้เต็มเลยนะคนจ้า หอมๆเลยนะคะโหระพาเนาะ มีหมูนะคะมีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้า เราจะกินซุกี้แบบสบายๆที่บ้านเนาะค่ะกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเยอะค่ะทุกคนอยากกินตอนไหนก็ทำกินได้เลยเนาะค่ะจะซื้อผักมาไว้ในตู้เต็มเลยนะคะ When you เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะสุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ไปตลาดค่ะถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะจะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะเดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะเป็นคนชอบทำกับข้าว ไม่รู้สิคะถ้ากินในห้องมันก็โอเคนะคะกินได้หลายคาบกินได้หลายรอบอะไรคือคาบ <laughs> นะ มาจ้าทุกเพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างามงาม มาค่ะมาทานด้วยกันคนจ้า หอมๆเลยนะคะโหระพาเนาะ คะน้าก็งามๆค่ะทุกคนจ้าเพิ่นไปตลาดค่ะถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะจะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะเดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะเป็นคนชอบทำกับข้าวไปตลาดค่ะถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะจะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะเดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะเป็นคนชอบทำกับข้าว จะเน้นผักค่ะจะเน้นผักเยอะแยะเนาะ เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะสุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะจะเน้นผักค่ะจะเน้นผักเยอะแยะเนาะ คนจ๋า หอมๆเลยนะคะโหระพาเนาะเพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างาม มาค่ะมาทานด้วยกัน เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะสุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะทุกคนจ๋า สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนเวลาทำกับข้าวก็จะชอบ ผัดนู่นนี่นั่นค่ะนะคะชอบกินไปตลาดค่ะถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะจะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะเดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะเป็นคนชอบทำกับข้าว ค่ะทุกคนเวลาทำกับข้าวก็จะชอบ ผัดนู่นนี่นั่นค่ะนะคะชอบกินผัก
ไม่รู้สิคะถ้ากินในห้องมันก็โอเคนะคะกินได้หลายคาบกินได้หลายรอบอะไรคือคาบ
นะ มาจ้าผักชอบมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้ เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะสุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะเราจะกินสุกี้แบบสบายๆที่บ้านเนาะค่ะกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเยอะค่ะทุกคนอยากกินตอนไหนก็ทำกินได้เลยเนาะค่ะจะซื้อผักมาไว้ในตู้เต็มเลยนะคะทุกคนเวลาทำกับข้าวก็จะชอบ ผัดนู่นนี่นั่นค่ะนะคะชอบกินผัก เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะสุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะคนจ๋า หอมๆเลยนะคะโหระพาเนาะ ค่ะทุกคนเวลาทำกับข้าวก็จะชอบ ผัดนู่นนี่นั่นค่ะนะคะชอบกินผัก
ไม่รู้สิคะถ้ากินในห้องมันก็โอเคนะคะกินได้หลายคาบกินได้หลายรอบอะไรคือคาบ
นะ มาจ้า เราจะกินสุกี้แบบสบายๆที่บ้านเนาะค่ะกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเยอะค่ะทุกคนอยากกินตอนไหนก็ทำกินได้เลยเนาะค่ะจะซื้อผักมาไว้ในตู้เต็มเลยนะคะ จะเน้นผักค่ะจะเน้นผักเยอะแยะเนาะ เพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างาม มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะทุกคนจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ ไปตลาดค่ะ ถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะ จะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะ เป็นคนชอบทำกับข้าว ไปตลาดค่ะ ถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะ จะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะ เป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะทุกคน เวลาทำกับข้าวก็จะชอบ ผัดนู่นนี่นั่นค่ะนะคะ ชอบกินผัก มีหมูนะคะ มีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้ะ เพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างามงาม มาค่ะ มาทานด้วยกัน มีหมูนะคะ มีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้ะ เพื่อนพี่ๆทุกคนคะน้างามงาม มาค่ะ มาทานด้วยกัน มีหมูนะคะ มีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้ะ
ไม่รู้สิคะ ถ้ากินในห้องมันก็โอเคนะคะ กินได้หลายคาบ กินได้หลายรอบ อะไรคือคาบ
นะ มาจ้าดูผักชอบมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้ผักชอบมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้ เดี๋ยวจะลงคลิปเยอะๆเลยนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนจ๋านะคะ สุกี้มาเลยค่ะ แล้วก็จะมี When you นะคะ เราจะกินซุกี้แบบสบายๆที่บ้านเนาะค่ะ กินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเยอะค่ะทุกคนอยากกินตอนไหนก็ทำกินได้เลยเนาะค่ะ จะซื้อผักมาไว้ในตู้เต็มเลยนะคะ มาทานซุกี้ด้วยกันนะคะ ดูสิผัก ผักสวยๆค่ะทุกคนจ๋า ผักสวยๆงามๆเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้านะคะทุกคน มีหมูนะคะ มีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ๋า ผักชอบมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้คนจ้า หอมๆเลยนะคะโหระพาเนาะ ไปตลาดค่ะ ถ้าไปตลาดเดี๋ยวจะ จะซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้ออะไรมาไว้ในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวทำกับข้าวกินนะคะ เป็นคนชอบทำกับข้าว มีหมูนะคะ มีหมู สามชั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทานให้อร่อยไปเลยนะคะทุกคนจ้าอันนะคะ มีหมูนะ